สวัสดีครับทีทุกท่าน EP สองแกงจิน้นแกงออมจิน้นควายนะครับต่อจาก EP หนึ่งตะกี้นะครับพอมันหลายขั้นตอนนะครับเนาอผมก็ต้มมาประมาณสักสาวนาทีแล้วเนี่ยนี่มันคือเปื่อยอะ่ะคนทาคนแกงเราต้มมือหน่อยแล้ามันเหนียวเนี่น้ำขม,มเข้ม,มข้นขนาดนักอ่ะสุยดยอด เกลี่ยล้ำไซยังมีมดเดือดเชียงนัดดยนล้วมนะครับเดือดม่ม่อม่อม,ะม,ะมะ่ขั้นตอนต่อไปกับมีอย่างนั่งละครับแล้วแต่คุณสอบคุณอย่างจะเอาปวยแบบปวยเอาฝานกลางนะครับเนาะม่อกันเด,ดือดจิ้มเดีย๋ยวมันจะใส่ดีหน้อยเพื่อมะขมกิดนะครับ ม่อม่อม่อเก่งหอมนี่นะครับมันต้องเจนยินต้มปุยอย่าครับอ่ะบผเลี้ยงมากแล้วครับต่อไปก็เอานี่ใส่เลยใบบักูดต้นหอมผักสีหอมบุปเปอนี่นะหอมบุปเปอรผักสีพลังเนาะใส่เลยจัดโต้คึคึกดเลยตัดเลยมันหอมหอมใบบักูดอ่ะหอมแต้ รอสักนาทีสองทีมจะได้กินนะครับเนี่ยเตยคมห่อนไม่หมุดนี่นะขาดมาได้เด้อจังเหนือเนี่ยน่อยไม่มหมุดอ่าเหมาะพัน้กินห่อนๆนนะครับเหมาะไปกระตักแล้วครับกินละเสิร์ฟได้ละนี่บ๊อดอืมสอเสาะงเคียงไหนก่อน

มักแข็มักมันแต่ผมก็ชอบคือสุดยอดสุดยอด,ดยออกมาต้องร้องทุจรรองนะครับนอเดี๋ยวผมจะตุนไว้อยู่ครับเพื่อคนเท่าคนแกน่เนาะคุณจะอันคิวบอดีกินไปก็มาดืม้มแกล็ดเหรอม่อตุ่นลงไปปุยนะครับอผมจะจิ้มพมดแล้วก็ไม่นะจิ้มฟุ้งละวัดเตอร์

ล้ำม้อสมุนไพรทั้งนั้นนะครับทุลลองทําพอนะครับเด้อไฟสนใจนะครับเด้อน้ำพริกขมวดํำคนเดียวโอ้นี่ตับนี่ขงแตกนีีตตัอตัดตัตตอ้อมต้มทุกชนิดอ่ะต้องกินห่อนครับ ลองทุดลําของคอดเดอร์ e ีสองครับเม่อกี้มันตันมันรอดผมดดูนะครับนอขอบคุณมากครับที่จามรับชมคลิปผมนะครับมือใหม่ฮัครับครับพิดผาดประการใดขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ